สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็มากับดรกรีนนะคะ กับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น Microtek Pearl นะคะ 5130 นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่รองรับแอร์นะคะ ได้ตั้งแต่แอร์ 9,000 BTU แอร์ 12,000 BTU นะคะ หรือว่าจะเป็นแอร์ 18,000 BTU ไปถึงแอร์ 24,000 BTU นะคะสำหรับบ้านใครนะคะที่อยู่ปลายสายเดินสายไกล รากสายไกลนะคะ แล้วเจอปัญหาทั้งไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชาก ไฟไม่นิ่ง ไฟไม่เสถียรนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านนะคะ เจอปัญหาไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชากแล้วพังแล้วเสียหายนะคะ มาใช้เครื่องกันไฟตกเลยค่ะ ก่อนที่อุปกรณ์ไฟฟ้าจะพังไปหมดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นรุ่น Air นะคะ เป็น Microtek Pearl นะคะ รุ่นนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าสามารถที่จะรองรับไฟตกนะคะ ได้ต่ำสุดเนี่ยก็คือ 130 โวลต์นะคะ ที่สำคัญเนี่ยสามารถที่จะรองรับการจ่ายโหลดเนี่ยได้ถึง 15 แอมป์เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะแบบว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเจอปัญหาไฟตกเนี่ยแอร์ทำงานไม่เต็มที่ หรือว่าบางครั้งเนี่ยทำได้นะคะ แต่ว่าแอร์เนี่ยไม่เย็นแอร์ไม่ฉ่ำอย่างเงี้ยแอร์มีแต่ลมร้อนออกมาอย่างเงี้ยค่ะทำให้ห้องเหม็นอับอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะมาใช้เครื่องกันไฟตกนะคะ ที่เป็น Microtek Pearl ตัวนี้ได้นะคะ บอกก่อนนะคะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับและเพิ่มไฟนะคะ อัตโนมัติอย่างแท้จริงนะคะ เพราะว่าด้านในนะคะจะมีทั้งไมโครโปรเซสเซอร์มีสมองกลนะคะ ที่ชาญฉลาดมาช่วยในเรื่องการปรับและเพิ่มไฟนะคะ สินค้าเรานะคะเป็นอินเดียแท้แก้ปัญหาไฟตกได้ 100%แน่นอนจ้า ที่สำคัญนะคะ อัตโนมัติแท้ 100%ด้วยนะคะ ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าจะมี1หน้าจอนะคะ จะแสดงสถานะก็คือสถานะไฟเข้าแล้วก็ไฟออกนะคะ ให้เราเห็นว่า IP นะคะ input เท่าไหร่ก็คือไฟเข้าเท่าไหร่ OP output เท่าไหร่นะคะ ไฟออกนะคะ คือไฟที่ปรับแล้วนะคะ แล้วจ่ายไปที่โหลดหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วก็เสถียรนะคะ เจอปัญหาไฟตก เจอปัญหาไฟเกิน เจอปัญหาไฟกระชากเนี่ย อย่าพึ่งเนี่ยปล่อยผ่านหรือว่าปล่อยเลยผ่านนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เราเนี่ยเสียหายนะคะ พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านอาจจะพังได้นะคะ หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานได้ไม่เต็มที่เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เราเสียเงินเพิ่มนะคะ แนะนำว่าต้องมีเครื่องกันไฟตกนะคะ สักตัวหนึ่งเอาไว้ที่บ้านนะคะ หรือว่าสำหรับใครเนี่ย ต้องการที่จะเอาไปใช้นะคะ ไม่ว่าจะปั๊มน้ำมอเตอร์อุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะใช้รุ่นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ มีไม่ว่าจะเป็น 5K Microtek 10K Microtek นะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่น 20K 30K แล้วก็มีนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เป็นเครื่องกันไฟตกแล้วก็กรีนเนี่ย สามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 092 นะคะ 638 2229 นะคะ หรือเป็นเบอร์ 0926382366 นะคะ หรือจะทักไลน์ก็ได้นะคะ ID Line @drgreen ค่ะ สวัสดีค่ะ